ครับ เคบ้านน็อคดาวน์ครับผม วันนี้ยามเช้านะครับ นี่ก็เสร็จอีกหนึ่งหลังนะครับ หลังนี้ของลูกค้าจังหวัดลำพูนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังนี้ก็ขนาดเดิมนะครับ6 คูณ 7 เมตร ยกสูงเสา 12 ต้นฝาเฟรม2หน้านะครับ หลังคากระเบื้องร่อนคู่สีน้ำตาลนะครับ หลังนี้ จะพาชมรอบๆครับ หลังนี้จะเป็น1ระเบียง1ห้องโถง2ห้องนอนนะครับ หลังนี้ มีประตูหลังนะครับเผื่อต่อเติมห้องน้ำห้องครัว เสาเป็นไม้แดงนะครับ หลังนี้ เสาไม้แดงพาชมรอบๆนี่เสร็จแล้วนะครับนี่สวยๆเลย นี่ ที่บ้านน็อคดาวน์นะครับเข้ามาดูที่โครงการได้นะครับผม พาชมได้ถูกนี่ลอดเส นี่หนาๆทีๆครับ นี่ ผมพาชมด้านบน บันไดขึ้นมา3ขั้นนะครับ แล้วก็มีชานพักมีประตูกันสุนัขให้มีบังคันให้เรียบร้อยนะครับลายฉลุก็เป็นมังกร พิเศษคือหลังนี้มีประตูกันขโมยนะครับ มีประตูตรงนี้ แล้วก็มีตะข่ายปลาตรงนี้เพิ่มเติมนะครับสองอย่างนี้ ลูกค้าต้องเพิ่มเติม นี่ลูกค้าสั่งแบบพิเศษเอาแบบมีประตูหน่อย ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียง2 คูณ 3 เมตรนะครับหลังนี้ฝ้าท้องเรือนะครับ ฝ้าท้องเรือมานั่งตัว L นะครับมีพนักพิงเรียบร้อย ตะข่ายปลานี่ครับ แล้วก็ปิดไว้เวลาใครมาหามาเรียกแล้วก็ แง้มดูได้ ดูตรงตะข่ายปลาได้นี่ เป็นประตู อกแตก2บานนะครับลูกฟัก ประตูหน้าต่างเนี่ยเป็นสไตล์เดิมนะครับ แตงโม สไลด์ เปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องโถงครับห้องโถง3 คูณ 5 เมตรนะครับนี่ ว่าเป็น ท้องเรือนะครับ หลังนี้สั่งเป็นท้องเรือทั้งหมดเลยประตูหน้าต่างแตงโม3 คูณ 5 เมตรห้องโถง มีประตูหลังนะครับเผื่อเราจะต่อเติม ถัดมาก็จะ เป็นห้องนอนนะครับห้องนอน ขนาด3 คูณ 3 เมตรฝ้าท้องเรือ แล้วก็มี ประตูลับอีกประตูหนึ่งที่วนเข้าอีกห้องหนึ่งได้นะครับนี่ห้องถัดมานี้ ห้องนี้2 คูณ 3 เมตรนะครับ เดินเชื่อมหากันได้ผมจะพาไปชม นี่ครับนี่เอาไว้แบบ เดินเชื่อมหากันได้ <laughs> โอเคครับ เคบ้านน็อคดาวน์กำแพงเพชร 0961233535 นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคครับ